Mindfuldish, eat smart every day. Stay healthy, feel good, the mindful way.
สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mindfuldish พิชิตสุขภาพ เลือกกินอย่างฉลาดและใส่ใจ วันนี้เราจะมาชวนคุยกันเรื่องง่ายๆ แต่เชื่อไหมคะว่า แค่เลือกเวลากินมะเขือเทศให้ถูก ก็ช่วยเพิ่มประโยชน์ให้ร่างกายได้อย่างไม่น่าเชื่อ หัวข้อของเราวันนี้ก็คือ กินมะเขือเทศเวลาไหนได้ประโยชน์สูงสุด ใครที่กินเป็นประจำอยู่แล้ว มาฟังให้รู้ว่าเวลาที่เรากินนั้นดีแล้วหรือยัง ส่วนใครที่ยังไม่ค่อยชอบอาจจะเปลี่ยนใจได้นะคะ
กินมะเขือเทศตอนเช้าดีต่อระบบขับถ่าย ถ้าคุณอยากเริ่มต้นวันใหม่แบบเบาสบาย การกินมะเขือเทศสดในตอนเช้า จะช่วยกระตุ้นระบบย่อยอาหาร และเพิ่มไฟเบอร์ให้ลำไส้ทำงานดีขึ้น เพราะในมะเขือเทศมีไฟเบอร์และน้ำสูงมาก ช่วยให้ระบบขับถ่ายคล่อง ลดอาการท้องผูก แถมยังให้ความสดชื่นแทนกาแฟได้เลยสำหรับบางคน ใครที่ชอบกินแบบน้ำมะเขือเทศปั่น ก็อย่าลืมไม่ต้องเติมน้ำตาลนะคะ จะได้ประโยชน์เต็มๆแบบไม่เพิ่มน้ำหนัก
กินมะเขือเทศพร้อมอาหารมื้อหลัก ช่วยดูดซึมสารอาหาร รู้ไหมคะว่าไลโคปีน สารต้านอนุมูลอิสระตัวเด่นในมะเขือเทศ จะดูดซึมได้ดีขึ้น เมื่อกินคู่กับไขมันดีอย่างน้ำมันมะกอกอะโวคาโด หรือปลาทะเล เพราะไลโคปีนเป็นสารที่ละลายในไขมัน การรับประทานมะเขือเทศ พร้อมอาหารที่มีไขมันดี จึงช่วยให้ร่างกายดูดซึมสารนี้ได้มากขึ้นหลายเท่าเลยค่ะ
ประโยชน์ของไลโคปีนที่มากกว่าแค่ความอร่อย ประโยชน์ของไลโคปีนไม่ได้มีดีแค่ช่วยเพิ่มสีสันให้มะเขือเทศ แต่ยังมีส่วนช่วยชะลอวัย และบำรุงผิวพรรณให้ดูอ่อนเยาว์อยู่เสมอ นอกจากนี้ยังมีงานวิจัยหลายชิ้นที่ชี้ให้เห็นว่า ไลโคปีนอาจช่วยลดความเสี่ยงของโรคมะเร็งบางชนิด และบำรุงสุขภาพหัวใจได้อีกด้วย ดังนั้นการเพิ่มไขมันดีเข้าไปในมื้ออาหาร จึงเป็นเคล็ดลับง่ายๆ ที่จะช่วยให้คุณได้รับประโยชน์จากไลโคปีนได้เต็มที่ค่ะ
กินมะเขือเทศตอนเย็นก่อนนอนอาจไม่เหมาะกับบางคน แม้จะฟังดู healthy แต่มะเขือเทศมีกรดอ่อนๆ ถ้ากินก่อนนอนมากเกินไป อาจทำให้บางคนมีอาการแสบท้อง หรือกรดไหลย้อนได้ ถ้าใครมีปัญหาเรื่องกระเพาะ หรือนอนหลับยาก แนะนำให้เลี่ยงมะเขือเทศสดในมื้อค่ำแต่ยังสามารถกินมะเขือเทศที่ผ่านการปรุงสุกเล็กน้อยได้ เพราะความร้อนจะช่วยลดความเป็นกรดลง และยังทำให้ร่างกายดูดซึมไลโคปีนได้ดีขึ้นอีกด้วยค่ะ ลองทำเมนูง่ายๆ อย่างเช่น ซุปมะเขือเทศร้อนๆ มะเขือเทศย่างโรยออริกาโนเล็กน้อย หรือมะเขือเทศผัดกับไข่ ทานคู่กับข้าวกล้องอุ่นๆ ก็เป็นเมนูเบาๆ ที่ดีต่อสุขภาพ และช่วยให้หลับสบายขึ้นได้นะคะ
แล้วกินมะเขือเทศแบบสดหรือปรุงสุกให้ประโยชน์มากกว่ากัน หลายคนอาจสงสัยว่ากินมะเขือเทศแบบไหนดีที่สุด คำตอบคือ ได้ประโยชน์ทั้งคู่ แต่ได้คนละแบบค่ะ อยากได้ไลโคปีนสูง ให้กินแบบปรุงสุก เมื่อมะเขือเทศผ่านความร้อน ผนังเซลล์จะอ่อนตัวลง ทำให้ร่างกายดูดซึมไลโคปีนได้ดีขึ้นหลายเท่าตัว ซึ่งไลโคปีนเป็นสารต้านอนุมูลอิสระชั้นเยี่ยม ที่ช่วยบำรุงผิวพรรณชะลอวัย และปกป้องเซลล์ในร่างกาย อยากได้วิตามินซีเต็มๆ ให้กินแบบสด วิตามินซีจะสลายตัวง่ายเมื่อโดนความร้อน การกินมะเขือเทศดิบ จึงช่วยให้ร่างกายได้รับวิตามินซีได้เต็มที่ ซึ่งมีส่วนสำคัญในการเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน และทำให้ร่างกายสดชื่น จะเห็นได้ว่าการเลือกกินมะเขือเทศให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์และเป้าหมายสุขภาพของเรา ก็ช่วยให้ได้รับประโยชน์อย่างสูงสุดในแบบที่ต้องการได้เลยค่ะ
สรุปง่ายๆนะคะ กินมะเขือเทศเวลาไหนได้ประโยชน์สูงสุด ตอนเช้ากินสดๆ ช่วยขับถ่ายและให้ความสดชื่น มื้อหลักกินพร้อมไขมันดี ร่างกายดูดซึมไลโคปีนได้ดีขึ้น ช่วยชะลอวัย ตอนเย็นควรเลี่ยงถ้ากินแล้วมีปัญหาเรื่องกรด แต่ถ้าผ่านการปรุงสุกก็ยังโอเคค่ะ เห็นไหมล่ะคะว่า แค่เปลี่ยนเวลาที่กิน เราก็ได้รับประโยชน์จากมะเขือเทศได้สูงขึ้นอีกขั้น ถ้าเพื่อนๆชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม Mindfuldish และคอมเมนต์บอกเราด้วยล่ะคะว่า คุณชอบกินมะเขือเทศในรูปแบบไหน สด ซุป หรือสลัด แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้านะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพให้ดี ด้วยการเลือกกินอย่างฉลาดและใส่ใจกับ Mindfuldish เสมอค่ะ สวัสดีค่ะ